สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราก็ทำงานอยู่ที่บ้านเนาะ แล้วก็พอดีว่าเราก็มีธุระบางอย่างอะนะคะ ที่ เอ่อ จะต้องไปติดต่อธนาคาร แล้วก็เช็ควันเวลา เอ่อ ของธนาคารที่เขาจะปิดแล้วอะเนาะ เอ่อ พอดีว่ามันอยู่ในห้างอะนะคะ ก็ปิดทุ่มครึ่งนะ เราก็ออกจากบ้านประมาณทุ่มหนึ่งนะคะ ด้วยความที่งานเราติดพันอะนะ แล้วก็ อ่า ไปถึงเจ้าหน้าที่เขาบอกว่า เอ่อ พอดีว่าถ้าคุณจะมาติดต่อเรื่องนี้นะคะ ก็ต้อง อ่า ติดต่อภายใน สี่โมงครึ่งตอนเย็นค่ะ เราก็ <chuckles> ก็คือ พลาดไปแล้วหนึ่งงานนะคะ เสร็จแล้ว อ่า เราก็ เอ่อ จะไปซื้อของที่ร้านเสริมสวยนิดหนึ่งนะคะ อ่า ปรากฏว่าปิดแล้วค่ะ <chuckles> อ่า นั่นแหละค่ะ เราก็ เราเดินข้ามฝั่ง คือเราข้ามถนนไปแล้วนะคะ จากห้างนะคะ ข้ามถนนไป เสร็จแล้วก็ พอเจอร้านปิดก็ข้ามกลับนะคะ แต่ว่าก่อนข้ามกลับก็แวะซื้อของกินนิดหน่อยอะนะคะ ปรากฏว่ารสชาติไม่ได้เรื่องเลยค่ะ นั่นแหละค่ะ ก็ ก็คือเราพลาดหมดทั้งสองอย่างที่เราจะออกไปธุระจริงๆเลยอะนะคะ ก็คือไม่ได้สักเรื่องค่ะ <chuckles> นี่แหละค่ะเพื่อนๆ เอ่อ ต่อให้เราเช็คแล้ว เช็คเวลาแล้ว อะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันก็ อาจจะไม่ได้ อาจจะไม่ได้ทำธุระอย่างที่เราคิดอะนะคะ อ่า บางทีถ้าเป็นธุระที่ค่อนข้างจะสำคัญนิดนึง อาจจะต้องโทรไปถามเขาล่วงหน้านะคะ โชคดีที่ เอ่อ เป็นแค่หน้าปากซอย ริมถนนหน้าปากซอย อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ถ้าเราต้อง เอ่อ เสียเวลาเดินทางไปไกลๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วไปแล้วไม่ได้งานนี่ก็ไม่โอเคมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ นั่นแหละค่ะ ก็คือ เอ่อ วิดีโอนี้ก็เหมือนกับ บ่นให้เพื่อนๆฟังอะนะคะ ในเรื่องของประสบการณ์ของ Nat Sale นะคะ ถึงแม้ว่าเราจะทำอาชีพด้านการขายสินเชื่อใช่ไหมคะ แต่ว่า อะ เอ่อ ชีวิตเราก็จะมีเรื่องอื่นๆนอกจากงานเนาะ นั่นแหละค่ะ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆ เอ่อ เข้ามาดูแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้เราหน่อยก็ดีนะคะ ยังไงก็ขอบคุณมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะ